ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกัน อยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน
โควิด -19
โควิด-19 ที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวาย
ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก
อยู่ห่างกันไว้ และดี
ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังโควิด -19 ระลอกใหม่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
ด้วยความห่วงใย
โควิด -19 ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกขอให้พี่น้องทุกท่านร่วมกันเฝ้าระวังโควิด -19 ระลอกใหม่สำคัญที่สุดทุกท่านต้องปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
กำลังระบาดหนักขึ้นทุกที
1. สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
มักที
2. ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ 3. รักษาระยะห่างระหว่างกัน 1-2 เมตร 4. ทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆ 5. หลีกเลี่ยงที่แออัดและมีคนจำนวนมาก 6. ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะในการสแกนเข้าพื้นที่ต่างๆ
ชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วย
อดทนกันสักนิดแล้วจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ทุกคนต้องการแค่กำลังใจ
อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือเพื่อครอบครัวและคนที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดีจากรถแห่จิตอาสา
ให้คน
ทีมงานรถแห่ควนเนียง
โรคร้าย พี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เรามาร่วมใจ หยุดเชื้อ